เฮ้ยเมื่อกี้ผมเล่นปิกาจูเหรอมันเนี่ยทำไมผมเล่นปิกาจูแล้วผมโหดจังวะ <laughs> รอบชิงวะ เล่นปิกาจูแล้วผมโหดขนาดนี้เลยเหรอโอ้เธอ คือปิกาจูมันเป็นตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันคือตัวแบบ มันเป็นตัวแบบ ไม่ติดเมตามันเป็นตัวที่สู้ใครไม่ค่อยได้ครับแต่ผมเลยได้ ก็สู้ใครไม่ได้เลยว่ะเมื่อกี้ตายเอา <laughs> เฮ้ย เท่อยู่นี่ว่ะ อ้าวทำไมผมได้เป็นเนี่ยใครจะฟาร์มวะทำไมคุณ ถึงเลือกตัวละคร วัดอะไรนะ อ๋อ ผมเชื่อว่าวัตถุดิบนี้นะครับจะทำให้เชฟ เขาเรียกว่าอะไรวะ ชิบหายกูลืม จะทำให้เชฟ ชอบแน่นอนครับเชฟ วัตถุดิบนี้ผมคัดสรรมาเลยดีผมเลือกมาจาก ที่บ้านผมครับเขาชอบทานวัตถุดิบชนิดนี้ครับผมและทำให้ผม ได้ทำอาหารครั้งแรกเพราะวัตถุดิบชิ้นนี้ครับเชฟเฮ้อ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  โอ้โหโคตรเยอะเลยกูโดนอีกแล้วอ่ะเฮ้ย ทำไมโดนลุมสามอีกแล้วอ่ะทำไมเรนโบว์นี่มันมีลุมสามอะครับ <laughs> เฮ้ยป่ามาป่ามาเติมมาป่ามาเติมมา เอาเลยเลยเอาเลยเลยเอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่าป่าเอาแล้วเอาเลยเปล่าป่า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 ป่า วัตถุนี้ชิ้นนี้ผมภูมิใจมากครับเชฟผมก็เชฟโอ้โหนิดเดียวเชฟ นิดเดียวมันจะตายแล้วเชฟเอาเลยเชฟ โอ้ยไม่สนเลยเลยไม่สนเลยเลยข้ามมาหน่อยข้ามหน่อย มันห้าวมันห้าวเออสวย แม่ ขอบคุณมากเชฟ แม่ โอเคส่วนผสมคุณต้องมีอะไรนะใจเย็นนะโอ้เล่นไปด้วยอ่านไปด้วยเหรอครับเชฟแม่ ไม่เป็นไรครับเชฟ ผมจะอ่านเชฟเอง ไหนวะ โอเคและส่วนอ๋อกุ้งล็อบสเตอร์ ได้ครับเชฟผมจะทำกุ้งล็อบสเตอร์กับกุ้งแม่น้ำผสมกันรับรองว่าเชฟต้องถูกใจและแปลกใจมากครับเชฟ กูลึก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 เชฟผมจะตายแล้วเชฟเฮ้ยสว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 ย ตายหมดตายหมดตายหมดสวยสวยตายหมดเฮ้ยไม่ตายได้ไงวะตัวโคตรถึกเลยอีดอกอีดอกถึกจังอีดอกถึกจังตัวแทงตัวแทงสวยมันคือตัวแทง แหม ไหวปะผมต้องกลับนะ ไม่ไหวเจ็บไป กลับก่อนกลับก่อนเดี๋ยวผมไม่สุกกลับก่อนเดี๋ยวผมไม่สุกครับ แหมโอเค สวยสวยไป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  จังหวะนี้ว่ะ อย่าเดี๋ยวไม่ได้กินรีบอะไรวะ เฮ้ยอย่านะอย่านะ ไหวอยู่ไหวอยู่ทีมเราโหดอยู่แล้ว อย่าไปกลัว เฮ้ยไม่รู้นะไม่รู้นะ แน่นิ่งนะนิ่งนะ เฮ้ย ปาบเจ็บมากเชฟมันเจ็บมากโอ้ยนิดเดียวมันจะตายแต่กูตายหมดเพื่อนกูตายหมดโอ้ยกูกลับ เชฟกลับเชฟกลับเชฟ ไหนวะ ไม่เป็นไรเลย เฮ้ยระวังระวังระวังรับ damage ให้รับ damage ให้ อ๋อเลือดหมดเลือดหมด ตัวตองเกิดว่ะตัวตองเกิดว่ะนายกลับไปไหม เฮ้ยจะเอาเลยเลยมันเก่งเหรอตัวเนี้ยมันเก่งเหรอเฮ้ยเก่งบอเก่งบอเก่งก็มาดีเก่งก็มาดีไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้เฮ้ยเอาเลยเลยเลย เจ็บอยู่มันเจ็บอยู่โคตรเยอะเลยครับ สวยโอเคทำดีโอ้คนมันเทพอ่ะคนมันเทพเออชิบหายละรอ มันเจ็บมากเชฟเอาเลยเชฟเออสวยแม่นี่มันคู่หูจริงๆคู่หูจริงๆสวยแม่คือเราไม่สามารถลัดมันได้เลย damage เราไม่พอ คู่หูคู่หูว่ะคู่หูคู่ฮาว่ะสวยคู่คู่ฮาว่ะเฮ้ยเอาเลยเลยเลยให้เราต้องเข้าแล้วชุดเลยเอาชิบหายกูไม่ได้ชุดบอลกูหมดอ๋อป้อมหมดเลย เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าเปล่า โอ้ชิบหายกูลึกไปผมลึกไปโทษ ลึกไปลึกไปไม่ไหว นี่ลึกเองลึกเองครับ การจัดจานนี่ดีอะไรวะ <laughs> What the fuck ใจเย็นครับเชฟ ทุกอย่างมันต้องเป็นขั้นเป็นตอนครับผมยังรีบไม่ได้ครับใจเย็นนะ เมื่อกี้ผมรีบไปหน่อยครับผมรีบจัดจานผมก็เลยตายเลยเชฟเห็นไหม โธ่ถ้าผมไม่รีบนะผมไม่ตาย สวย โอ้ยตายครับตีเลยนอนเก่งนอนเก่งก็ตายไปดินอนเก่งก็ตายไปดิ ถึกจังวะถึกจังวะ สวยสวยสวยโอ้โหไม่ได้แบบซอกบอลเลย มันเยอะไปอะไร ชิปชิปลึกอีกแล้วลึกอีกแล้วโอ้ยโดนโดน โดน ชิปตายอีกแล้วโอ้โหโดนใส่หลับโดนใส่หลับเมื่อกี้ง่วงนอนโอเคถือว่าทำดีทำดี ช่วยล่างดีกว่าช่วยล่างโดนลุม ตื้อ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  ตื้อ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  สวยกระทืบอยู่ตายตายเจ็บมากนิดเดียวมันทึกจังวะถามจริงเอาเลยเลยตัวนั้นเลยไม่เอาตัวนั้นวะ โอ้ สวยเอาโดดเฉยโดดหนีเฉย ตัวนั้นมันตายอะดิ ตัวนั้นมันหนีไปได้ปะไม่เข้าใจไม่เอาตัวนั้นวะ ต่อยต่อยมันเจ็บเฮ้ยใส่หลับเฉย โอเค เจนะเชฟเจนะเชฟอย่ารีบนะครับเชฟ ไม่บ้างเลยเชฟ โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว กลับก่อนโอเค กระทืบนิดเดียว สวย ทำดีทำดีโชว์ skill play ได้ดีมากครับเมื่อกี้ skill ทำอาหารคุณดีมาก สวยเก็บหนึ่งเก็บหนึ่งเก็บหนึ่งโอ้ไม่ไหว damage ไม่มีพอพอพอ หมดแล้วหมดแล้ว สวยโอ้เยอะว่ะเยอะว่ะถอยเลยกูถอยดิ เฮ้ยไม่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  ไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะ โอ้โห ตายตายหมดทีมเลยเหรอ ไม่นะเมื่อกี้ผม ตัวนี้มันจะเป็นตัวแบบ ใส่ทีเดียวครับถ้า skill หมดก็คือมันจะไม่แรงละ ตัวกายภาพไม่ค่อยแรงต้องรอ skill ที่ผมรีบไปหน่อย สวยสวยตายตายตายมันไม่รอดมั้ง รอดอยู่เหรอ ปล่อยมันรอดไปรอนี้ดีกว่าได้ทนได้เปรียบ สวย สวยตีตีช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับใครได้ช่วยหน่อยครับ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  เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วเยี่ยมรู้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 นะฮ่าฮ่าเยอะจัง โอ้ตายด้วย ไม่มีการมาช่วยกูเลย ตายตายอีกแล้ว เซ็งเว้ยเซ็งเว้ยคุยไปล้างแค้นพวกมึงอายจะประคายยี่อยู่ไว้แหละคารินโอ้ยเอาเรื่องวะเรื่องวะ แม่เก่งเหรอมึงเก่งเหรอไอ้กุ้งไอ้กุ้งไอ้ล็อบเตอร์ไอ้ล็อบเตอร์เฮ้ยเอาตัวนี้ก็ได้เว้ยเอาตัวบานสวยตายหนึ่งมึงเก่งกันเหรอมึงเก่งกันเหรอเฮ้ยเก่งจริงเก่งจริง ชิบชิบสวย ดีเฟียดีเฟียอย่าตายกระทืบไปเลยกระทืบดีเฟียสวย ดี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 เฟียเจ็บมากเมื่อกี้ ใส่ให้แล้ว กลับเลย ได้เฟียปะวะไม่ได้เฉย โอเคได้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  แหมเราต้องเกิดว่ะเราต้องดีกว่า ไปเราต้องดีกว่าเราต้องดีกว่าไปมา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  เราต้องที่อ๋อ ไม่ไม่ไม่เราต้องแล้วเหรอ ตัวนี้เลยเหรอมาเอาก็เอา เอาว่าเอาว่าเอาว่า จำมาเนี่ย เอามาเนี่ยไม่เอาไม่เอา เราดอนดักเลยกัน โอ้ โอเคโอเคสวยนะ สองคนก็ได้อยู่อะทำนะ ประมาณ กระทืบกระทืบตีไปแล้วก่อนตีไปแล้วก่อนอย่าเพิ่งใช้ skill สวย ลัดได้ลัดได้ใส่มันใส่ง่วงของผมมันใส่ง่วงใส่ผมโอเคตรงนี้สำเร็จตรงนี้สำเร็จ โอเค โอ้โหพวกไม่การบ้านกันเลยวะถามจริงการบ้านสักคนทีเถอะ What the fuck พวกคนไปทำอะไรกันเนี่ย
What a goal! What a goal!
โอ้ย What the fuck ชุดทีชุดที อย่าให้มาอย่าให้เข้ามา หมดแล้วไม่มีบอลไม่มีบอลเลย โอเค ไหวอยู่ไหวอยู่ครับประมาณนี้ครับ เฮ้ยไปชุดสัก7ลูกแล้วกัน ไหน7ลูกก็ชุด7ลูกก็ชุดไปก่อน เก่งจังวะเก่งจังวะไอ้น้อง มึงเก่งเหรอมึงเอากูเป้าไอ้พวกถึกอะไอ้พวกถึกอะแหม่ น้องแพ้ทางพวกถึกอะดิ สวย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  แต่มันแพ้ทางตัวพิ้วดิ ก็มาดิครับก็มาดิครับไอ้น้องก็มาดิครับไอ้น้อง <laughs> ไม่ได้เลยไม่ได้เลย ก็มาดิครับไอ้น้องก็มาดิครับไอ้น้อง ก็มาดิครับไอ้น้อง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  ก็มาดิครับไอ้น้อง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  เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ชุดไม่ได้ชุดเฉยจะตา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 ยเฮ้ย ยังไม่ตายนะยังไม่ตายนะ
Time's up.
เออ ก็มาเลยครับ มันเรียกว่าผมมีบอลให้ชุดเยอะไงจริงเรามีแค่7ลูกครับ <laughs> โอเคโอเคทำดีทำดี เนี่ยกดมากกดมากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจครับแหม กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจครับ bye bye โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนที่มาช่วย รังสรรค์ให้อาหาร ชิ้นนี้อร่อยมากให้เชฟเอฟมาเราทานนะครับผมขอบคุณจริงๆ แม่ <laughs> แอดเพื่อนไปแล้วคุณไม่รับเพื่อนผมมาคุณยิงโบ